สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หนุ่มน้อยสร้างเรื่องสตอรี่ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สาวเทคนิคผมหยิกตาคม ที่ชื่อน้องน้ำฝนอายุ 19 อย่างหนู กำลังยืนโหนรถเมล์ เพื่อไปเรียนในตอนเช้า วันนี้คนบนรถเมล์แน่นมากเลยค่ะ แถมรถเมล์สาย 8 ในตำนาน ยังขับซิ่งอีกด้วยนะคะ รถมันขับปาดซ้ายปาดขวา แถมพอถึงไฟแดง รถมันยังเบรกอย่างแรงด้วยนะคะ จนหนูรู้สึกว่ามีอะไรแข็งๆของไอ้หนุ่มลูกครึ่ง รูปหล่อประจำวิทยาลัยเดียวกับหนู ที่มันยืนอยู่ด้านหลังของหนู มาชนเข้ากับตัวหนู จนหนูตกใจโม้เลยค่ะ รีบหันไปดู นี่นายแฟรงค์ระวังหน่อยสิ เราขอโทษ เมื่อกี้ไม้ทีอันใหญ่ของเราอะไปโดนตัวเธอ วันนี้คนมันแน่นอะน้ำฝน เราไม่ค่อยจะมีที่ยืนเลย เลยต้องมายืนเบียดกับเธออะ แล้วเดี๋ยวเราจะถือไม้ทีให้ดีๆนะ จะไม่ให้โดนตัวเธออีก ว่าแต่ว่า ถ้าน้ำฝนคนหน้าฮักอะไม่มีที่ยืน มายืนในใจเราก็ได้นะ ใจเรายังว่างอยู่ หนูถึงกับทำหน้าเหวอเลยค่ะ ไม่คิดว่าไอ้แฟรงค์หนุ่มลูกครึ่งรูปหล่อประจำวิทยาลัย ผู้เช่าชู้ตาใสอย่างมัน จะใช้มุกเสี่ยวขนาดนี้มาจีบหนู นายนี่ พูดอะไรก็ไม่รู้ ฉันไม่ไปยืนในใจนายหรอก เดี๋ยวสาวๆของนายอ่ะจะมาลุมถึงฉันเอา แต่ว่าถ้านายอ่ะจะให้ฉันไปยืนบนหัวนายก็ได้นะ หนูพูดพร้อมกับมองมันและทำหน้าดุใส่ จนไอ้แฟรงค์หน้าเจือนไปเลยค่ะ มันคงคิดว่าหนุ่มหล่อๆอย่างมัน จะหว่านเสน่ห์ให้สาวคนไหนหลงไหลก็ได้ละมั้งคะ สำหรับหนูไม่มีทางหรอกค่ะ หนูไม่ยอมเสียทีให้กับคนเจ้าชู้ตาใสอย่างมันง่ายๆหรอกค่ะ เพราะว่าหนูเห็นแล้วว่ามันชอบควงสาวไม่ซ้ำหน้ากันเลย ไม่รู้ว่ามันมีอะไรดี หรือจะเป็นไม้ทีอันใหญ่ของมัน หนูเห็นเวลามันเดินถือไม้ทีเข้าวิทยาลัยมันดูเท่มากเลยนะคะ จนสาวๆในวิทยาลัยพากันหลงเสน่ห์มันกันเป็นแถวเลย บางทีหนูเองก็อดเผลอใจไปกับมันด้วย นี่หนูคิดบ้าอะไรอยู่เนี่ย แล้วพอรถเมล์เข้าไปจอดที่ป้าย หนูก็ได้ยินเสียงกระจกรถเมล์แตก กระจกหน้าต่างรอบๆคันของรถเมล์ มันแตกกระจายเลยค่ะ หนูตกใจเลย อีกป้ายเดียวก็จะถึงวิทยาลัยของหนูแล้ว ดันมาเกิดเรื่องขึ้นซะก่อน เมื่อคู่อริต่างสถาบันของหนู มันรวมกลุ่มกันอยู่ข้างล่าง ที่ป้ายรถเมล์ พอมันเห็นไอ้แฟรงก์กับเพื่อนของมัน ใส่ชุดช็อป แล้วก็ยืนอยู่บนรถเมล์พวกคู่อริต่างสถาบัน มันก็เลยระดมปาขว้างขวดใส่รถเมล์ ที่จอดรับผู้โดยสารที่ป้ายอยู่อย่างไม่ยั้งเลยค่ะ หนูกลัวมากจนตัวสั่นไปหมดเลย อย่างกับอยู่ในสนามรบยังไงอย่างนั้นแหละ ดีนะที่ไอ้แฟรงค์ ชายหนุ่มรูปหล่อลูกครึ่ง ดึงตัวของหนู เข้าไปกอด แล้วก็ปลอบหนูทำให้หนูเริ่มรู้สึกดีขึ้น ไม่ต้องกลัวนะน้ำฝน เดี๋ยวแฟรงค์จะปกป้องน้ำฝนเอง แล้วรถเมล์สาย8ก็ค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากป้าย ก่อนที่พวกคู่อริต่างสถาบันจะบุกขึ้นมาบนรถเมล์ได้ พอผ่านเหตุการณ์ระทึกขวัญมาได้ หนูก็ค่อยๆผละออกจากอ้อมกอดอันแข็งแกร่งของไอ้แฟรงค์หนุ่มหล่อลูกครึ่ง แล้วขอบใจไม่มากนะแฟรงค์ หนูพูดพร้อมกับหน้าแดง เพราะตอนอยู่ในอ้อมกอดของมัน ทำให้หนูรู้สึกดี ถึงกับใจละลาย ลืมความกลัวไปเลยค่ะ หรือว่าความจริงแล้ว หนู จะแอบชอบไอ้แฟรงค์ เพราะเวลาหนูได้อยู่ใกล้มันทีไร หนูมักจะใจเต้นแรงทุกทีเลยค่ะ แต่ที่หนูต้องทำเป็นไม่ชอบมัน เพราะหนูกลัวว่าคนเจ้าชู้ตาใสอย่างมัน ถ้ารู้ว่าหนูแอบชอบ มันจะหลอกล่อ ให้หนูหลงรักมัน เหมือนกับผู้หญิงคนอื่นๆ เพราะว่าหนูไม่อยากมีแฟนเจ้าชู้ค่ะ และพอถึงวิทยาลัย หนูก็เลี้ยงข้าวให้แฟรงค์เป็นการตอบแทนที่มันคอยปกป้องหนูตอนหนูอยู่บนรถเมล์ จนสาวพาณิชย์ในวิทยาลัย จ้องมองหนู ตอนที่หนูกับไอ้แฟรงค์กินข้าวด้วยกันในโรงอาหาร สาวพาณิชย์เหล่านั้นมองหนูอย่างกับจะกินเลือดกินเนื้อหนูเลยค่ะ นี่แค่ขนาดหนู พาไอ้แฟรงค์มากินข้าว ยังโดนมองขนาดนี้ ถ้าหนูชวนไอ้แฟรงค์ไปกินตับ กับกินส้มตำซีดซาดร้านเด็ดหน้าวิทยาลัย หนูคงโดนลากไปตบในห้องน้ำแน่ๆเลยค่ะ แล้วพอหนูกับไอ้แฟรงค์กินข้าวเสร็จ เราสองคนก็แยกย้ายกันไปเรียน หนูเรียนสถาปัตย์ค่ะ ส่วนไอ้แฟรงค์นั้นมันเรียนช่างกลโรงงาน แต่มันมักจะมีสาวๆพาณิชย์ มารุมชอบ ส่วนสาวเทคนิคผมหยิกตาคมอย่างหนู ก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้หรอกค่ะ หนูเอาแต่ตั้งใจเรียน เพราะแม่ของหนูอุตส่าห์อนุญาตให้หนูเรียนเทคนิคตามความฝันของหนู แม้ว่าแม่ของหนูอยากจะให้หนูเรียนมหาลัยก็ตาม หนูอยากเป็นสถาปนิกเหมือนพ่อค่ะ แต่แม่ของหนูก็ไม่ค่อยอยากให้หนูเป็นเหมือนพ่อสักเท่าไหร่ เพราะแม่ของหนูเลิกกับพ่อแล้ว พ่อหนูเป็นคนเจ้าชู้มาก แม่จับได้ว่าพ่อดันไปชูวีดูวับกับเพื่อนของแม่ ทำให้แม่โกรธมากเลยขอเลิกกับพ่อ ตั้งแต่นั้นมาหนูก็เลยไม่ชอบผู้ชายเจ้าชู้ค่ะ พอตกตอนเย็นหลังเลิกเรียน หนูก็ไปยืนรอรถเมล์สาย8ในตำนานที่ป้าย แล้วหนูก็เห็นไอ้แฟรงค์หนุ่มหล่อลูกครึ่งกำลังคุยสนุกสนานอยู่กับพวกสาวๆพาณิชย์ พอมันเห็นหนูยืนอยู่คนเดียว มันก็รีบเดินตรงเข้ามาหาหนู น้ำฝนคนสวย ผมเห็นคุณทีไรเนี่ยทำเอาผมใจละทวยทุกทีที่เจอกันเลยนะครับ เบาได้เบานะแฟรงค์อายคนอื่นเขามั่ง เลิกใช้มุกเสี่ยวๆมาจีบเราได้แล้ว ฮะ งั้นก็ได้ มุกเสี่ยวๆอ่ะมันคิดไม่ทัน คิดถึงเธอละกันมันง่ายดี บ้าน่ะ นายนี่พูดอะไรก็ไม่รู้ แล้วหนูก็เขินจนเก็บทรงไม่อยู่หน้าแดงไปหมด ก็อยู่ๆไอ้แฟรงค์ดันมาบอกคิดถึงหนูแบบนี้ จนพวกสาวๆพาณิชย์พากันมองหนูด้วยสายตาพิฆาตกันเป็นแถว ดีนะที่รถเมล์สาย8มาก่อน หนูเลยขึ้นรถมาได้ก่อนที่จะถูกสาวพาณิชย์ตบเอา แล้วไอ้แฟรงค์มันก็ตามหนูขึ้นมาด้วย แต่คราวนี้คนบนรถมีน้อย เราก็ได้นั่งคู่กัน แล้วไอ้แฟรงค์หนุ่มหล่อลูกครึ่ง มันก็ชวนหนูคุยไม่หยุดเลยค่ะ แถมยังเอาขนมลูกอมมาให้หนูกินอีกด้วยนะคะ มันคงอยากเอาใจหนูมั้งคะ พวกเจ้าชู้ตาใสเนี่ย ไว้ใจไม่ได้เลย เห็นสาวๆสวยๆ ผมหยิกตาคมอย่างหนูหน่อย ก็อยากจะเอาใจ แต่ความจริงลึกๆแล้วอ่ะ หนูก็อยากให้ไอ้แฟรงค์เอาใจหนูนะคะ แต่ว่าต้องเอาใจหนู แค่คนเดียว ห้ามไปเอาใจสาวที่ไหน แล้วพอหนูนั่งรถไปได้สักพัก ก็ดันมีคู่อริต่างสถาบันขึ้นมาบนรถ 3-4 คน พอมันเห็นหนูนั่งอยู่กับไอ้แฟรงค์ที่ใส่เสื้อช็อปแค่นั้นแหละค่ะ มันรีบปรี่เข้ามาจะเอาหัวเข็มขัดของหนูกับไอ้แฟรงค์ทันที นี่ว่าไงพวก เอาหัวเข็มขัดมาให้พวกเราซะดีๆ ถ้าไม่อยากเจ็บตัว เข้าใจปะ ตัวหัวโจกประจำกลุ่มคู่อริพูดขึ้น และพวกของมัน 3-4 คนก็ยืนคุมเชิงอยู่ข้างๆ แต่ไอ้แฟรงค์มันไม่ยอม มันโดดถีบคู่อริ ตัวหัวโจกทันที และใช้จังหวะที่รถเมล์เข้าป้าย รีบคว้ามือของหนูที่กำลังตกใจ วิ่งหนีลงมาจากรถเมล์สาย8 แล้วเราก็รีบขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ที่จอดรออยู่หน้าปากซอย หนีมาได้อย่างหวุดหวิด แล้วพอเราสองคน ลงจากรถมอเตอร์ไซค์ หนูก็ว่าแฟรงค์ใหญ่เลยค่ะ นี่แฟรงค์วันหลังอะถ้านายขึ้นรถเมล์คันเดียวกับเราอะนายถอดชุดช็อปออกก่อนนะ ใส่เสื้อยืดเอาไว้ก็ได้ พวกนั้นจะได้ไม่รู้ว่านายอยู่สถาบันไหน เข้าใจไหม ก็ได้ครับน้ำฝนคนสวย ว่าแต่ว่าวันเนี้ยให้ผมไปส่งบ้านน้ำฝนคนสวยที่บ้านนะครับ เราไม่ได้เป็นแฟนกันสักหน่อย ฉันกลับบ้านเองได้ แต่ผมอะอยากเป็นแฟนกับคนหน้าฮักอย่างน้ำฝนนะ แล้วสาวสวยเทคนิคผมหยิกตาคมอย่างหนู ก็ถึงกับหน้าแดงเลยค่ะ แล้วสาวๆที่วิทยาลัยอะฉันเห็นน่ะนายเที่ยวเอาใจสาวพาณิชย์เขาไปทั่ว งั้นต่อไปเนี้ย ผมจะเลิกเอาใจสาวพาณิชย์แล้วครับ ผมจะเอาใจสาวเทคนิค ผมหยิกตาคม อย่างคุณแค่คนเดียว จริงล่ะ คนเจ้าชู้ตาใสอย่างนายอะจะเอาใจฉันแค่คนเดียว จริงสิครับ ผมสัญญา ยอมเป็นแฟนกับผมนะครับ ผมน่ะไม่ได้ชอบคนที่หน้าตา แต่ผมชอบคนตรงหน้าครับ บ้า พูดอะไรก็ไม่รู้อีกแล้ว อะ งั้นฉันยอมเป็นแฟนกับนายก็ได้ แล้วตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา หนูกับไอ้แฟรงก์ก็เป็นแฟนกัน แล้วไอ้แฟรงก์มันก็เลิกเจ้าชู้ตาใส แถมยังชอบเอาใจหนู ด้วยการชวนหนูไปกินจิ้มจุ่มที่บ้านของมันหลังเลิกเรียนเกือบทุกวันเลยค่ะ จนหนูติดอกติดใจ หนูคิดไม่ผิดเลยค่ะ ที่เลือกไอ้แฟรงค์หนุ่มหล่อลูกครึ่งมาเป็นแฟนหนู เพราะตอนนั่งรถเมล์ไป มันก็จะคอยปกป้องหนู ให้ปลอดภัยจากคู่อริต่างสถาบันด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ